Let's go, motherfucker, бля. <laughs>
มาแล้วครับมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์แมวเหมียวจ้า อันนี้ก็มาลองเกมกับค่ายใหม่เขานะครับอ่านี่เลยวันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นกับเกมค่ายของจ็อกเกอร์นะ อ่ามาดูที่วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับกับเกมในตำนานเกมนี้เลยฮะเพื่อนๆนี่แปะแมว <laughs> วันนี้ก็มีทุนอยู่ห้าร้อยนะครับ มาลองเสี่ยงดูนะฮะโดย bet ยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ turbo auto ไปนะ มาดูซิว่ามันจะแข็งหรือไม่แข็งนะครับ <laughs> เอ้ยแมวมาสองตัวนะ แมวเหมีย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 วเอ้ยมาหาเพื่อนหน่อยแล้วแมวอ่าเกมนี้ก็ต้องได้แมวสามตัวนะครับเพื่อนๆนะมาดูที่วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วของค่ายจ็อกเกอร์เขาเนี่ย <laughs> เอ่อตั้งแต่ชุดก่อนนั้นโดนไปหลาย <laughs> เอ่อวันนี้ก็มาลองดูนะครับค่ายใหม่เขานะไปหาเอาเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆหาไม่เจอก็ในที่ผมปักหมุดไปด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับอืมมา เอ่อเป็นยังไงบ้างช่วงนี้โลมาก็ แข็งๆอยู่นะ เลยไม่ค่อยอยากจะเข้าไปแย่งสักเท่าไหร่โลมา <laughs> ก็เลยมาเล่นกับเกมแปะแมวดูก่อนนะครับถ้าไม่เล่นแปะแมวผมก็ไปเล่นมูหลานนั่นแหละมีไม่กี่เกมหรอกที่ผมจะเล่นนะ มูหลานมั่งอ่าแปะแมวบ้างแล้วก็ อะไรนะอ่าอ่าโลมาบ้าง อ่า ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับว่าทุนห้าร้อยจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> จะเจ๋งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับมิสเตอร์แมวเหมียวนะฮะเอ้ย อ้าวเรียบร้อยครับเพื่อนๆ แมวเข้ามาแล้วครับ <laughs> สบายใจเลย ได้มาที่สิบ free game โอ้ย เอ้ยทุนเราลดไปนิดเดียวเองนะเพื่อนๆนะ อืม เมื่อกี้น่าจะเล่นสัก bet ห้าสิบ <laughs> เอาอีกแล้ว โลภมากอีกแล้ว โอเคมาทีแรกโอ้ยทีแรกได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยร้อยกว่า เอาร้อยความสิบเอ็ดเพื่อนๆเอ้ย เอ้ย <laughs> เฮ้ยมันมาเร็วเหมือนกันนะเกมของค่ายเขาเนี่ยอืมไม่บอกนะไม่ได้แนะนำให้เพื่อนไปเล่นนะครับ อืมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ ในที่ปักหมุดผมก็มีให้อยู่นะ <laughs> อ่าบอกเป็นเลสไน <laughs> ไม่อยากจะบอกตรงๆเดี๋ยวช่องบินอีก <laughs> โดนมาหลายช่องแล้ว โอเคมาไปยังเหลือเจ็ด free game ครับเพื่อนๆอืม มาเร็วเหมือนกันนะ เออ น่าจะ มันน่าจะมาหาเพื่อนมันนะแมวนะ <laughs> เออมา มาดูที่จะเป็นยังไงบ้าง เออสบายใจแล้วผมเห็นเข้า free game นี่ผมก็สบายใจได้แล้วนะ อืมมาเอาคืนแล้วทีเนี้ย เออมีแหมไก่ ไก่ทักช่องมันก็ไม่ได้ แหมให้มันบินทักตัวเบลเลอร์ดิเป็นยี่สิบที่บินทีเป็นพันดีวะ <laughs> โอ้โหโลภอีกแล้วกู <laughs> เออ อะไรแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย โอ้ยดอกนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ เอ้ยไม่ขี้เหร่นะเพื่อนๆนะ เออถือว่ามาเร็วอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแหละ อ่า อ่านี่เลยโอ้โหน่าเสียดาย อืมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ เข้าไปกดไลค์กด subscribe กันได้นะจ๊ะอ่าถ้าใครมีอะไรดีๆก็เม้นต์มาบอกได้นะครับอยากจะให้ผมมา spoil เกมไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบอกมิสเตอร์แมวเหมียวจะไปทำเกมให้นะครับเพื่อนๆอืมอ้าวมันหมุนช้าแท้ว่ะ เออสงสัยอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ <laughs> อุตส่าห์เติมเดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะเนี่ย <laughs> มา สบายใจเลยโอ้โหพันกว่าบาทเพื่อนๆ <laughs> โอเคออกไปถอนก่อนดีกว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็มา spoil แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเจอกับผมใหม่ๆคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
One motherfucker, бля. <laughs>